โอ้โหนะครับผมดอกใหญ่มากนะครับผมหลังจากที่บำรุงมานะครับผมมีวิธีบำรุงแบบเด็ดๆเลยนะครับวันนี้นะครับเร่งทั้งรากเร่งทั้งดอกตูมเนี่ยบำรุงให้ใหญ่นะครับก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมนี่นะครับตอนนี้ดอกเริ่มเต็มกระถางแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาบำรุงดอกตูมที่เขาจะบานในอนาคตนะครับว่าผมบำรุงยังไงนะครับผมให้ดอกเริ่มใหญ่นะครับนี่นะครับผมก็นะครับกระถางขาวก็เริ่มมีดอกอีกแล้วนะครับผมทั้งเดือนทั้งปีเลยนะครับผมวิธีต่างๆนะครับผมรวบรวมไว้ให้ในช่องแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยวันนี้นะครับใช้น้ำห้าลิตรนะครับผมแล้วก็ส่วนผสมในการบำรุงนะครับผมเราใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กับผงชูรสนะครับผมเพราะว่าผงชูรสช่วยในการให้รากเดินดีนะครับผมแล้วก็ไปหาสารอาหารได้ดีนะครับส่วน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็นสารอาหารที่ดีมากๆนะครับในการบำรุงดอกนั่นเองนะครับผมก็ใส่ลงไปนะครับประมาณสามฝานะครับแล้วก็ตามด้วยผงชูรสนะครับหนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับผมเพราะว่านะครับสองตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งผักสวนครัวและก็ไม้ดอกไม้ประดับนะครับหลังจากเราเทส่วนผสมลงไปแล้วนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับอย่างดีเลยแล้วเราถึงจะนำไปใช้ได้นะครับวิธีใช้นะครับผมก็จะตักไปรดนะครับที่กระถางหรือแปลงคุณนายตื่นสายหรือแปลงผักก็ได้นะครับสัปดาห์ละสองครั้งนะครับผมสูตรนี้นะครับให้แนะนำเลยนะครับช่วงที่ดอกกำลังตูมๆนะครับผมเป็นดอกตูมของแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายเนี่ยให้เรานะครับบำรุงเลยนะครับผมเพราะว่าดอกเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกประมาณเต็มถ้าเขาบานเต็มที่นะครับก็ประมาณสองนิ้วมือแล้วนี่นะครับผมถ้าเอาเอานิ้วมือไปคีบนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะเอาให้ดูนะครับหลังจากที่ดอกบานแล้วนะครับว่าขนาดดอกเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมก็นะครับตักไปรดอย่างนี้นะครับสัปดาห์ละสองครั้งนะครับเพื่อนๆก็เป็นการดีมากเลยนะครับเป็นการบำรุงแพรเซี่ยงไฮ้นะครับสูตรนี้นะครับลองนำไปใช้งานได้นะครับสะดวกแล้วก็ปลอดภัยปลอดสารนะครับผมไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะครับนี่นะครับเห็นดอกตูมนี้กำลังเกิดไหมครับนี่นะครับเรารอดูนะครับว่าเขาจะบานดอกใหญ่ขนาดไหนนะครับผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับผมไม่ยุ่งยากหาวัสดุอุปกรณ์ง่ายมากนะครับเพื่อนๆนะครับก็กระถางนี้นะครับเริ่มมีดอกให้ผมเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมดอกสีขาวนะครับผมก็ยังไงนะครับเอาใจคนรักแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนี่นะครับกระถางนี้นะครับหลังจากที่เคยจะตายนะครับตอนนี้นะครับมีดอกออกมาแล้วนะครับนี่นะครับดูดอกตุมๆนะครับนี่นะครับผมก็บำรุงแบบนี้ไปนะครับดูขนาดดอกนะครับเต็มนิ้วเลยนะครับผม ก็ทำไม่ยากเลยนะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมส่วนกระถางดอกสีชมพูนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นดอกสีชมพู อ่อนหรือเข้มยังไงนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับแต่ผมไปขอพันธุ์มานะครับก็ลองนำมาเพาะดูนะครับมันก็โอเคเพราะว่าขี่รถผ่านไปก็เลยขอลุงแถวแถวซอยละแวกบ้านนะครับนี่นะครับก็เห็นดอกแล้วมันก็เออสีสันมันสวยมันสะดุดตาดีนะครับก็เลยอยากลองมาเพาะพันธุ์นะครับก็ลองเคยทำคลิปเพาะไปแล้วนะครับผมจนตอนนี้นะครับแตกก้านแตกดอกนะครับผมให้เราเห็นแล้วนะครับผมนี่เรามาดูนะครับกระถาง จำกระถางนี้ได้ไหมครับจากที่ดอกหายไปนะครับผมก็บำรุงมาเรื่อยๆนะครับดูขนาดดอกนะครับผมดอกใหญ่มากนะครับดูดอกสีชมพูบานเย็นนะครับผมใหญ่มากๆดูเต็มสองนิ้วผมเลยใช่ไหมล่ะเพื่อนๆก็ยังไงนะครับสูตรนี้นะครับผมได้ผลมากๆนะครับผมก็ลองนำไปใช้ได้นะครับแก้ปัญหาได้อีกต่างหากนะครับสำหรับคนที่แพรเซี่ยงไฮ้นะครับไม่ออกดอกอะไรหลายๆอย่างนะครับผมทำคลิปมีคำตอบไว้ให้แล้วนะครับผมก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเทคนิคการบำรุงดีๆมาฝากนะครับผมสำหรับคนรักแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย